สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันรัฐโรจน์จิตพนาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวค่ะ หลังจากมีการพัฒนาอาชีพของคนในชุมชนบ้านห้วยทรายใต้จังหวัดเพชรบุรี ด้วยความร่วมมือของหลายหน่วยงาน เพื่อฟื้นฟูและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ การทำปศุสัตว์จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งของชุมชนนี้ โดยเฉพาะการเลี้ยงแพะและโคนมค่ะ ติดตามเรื่องนี้จากนักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี
ปัญหาภัยแล้งในปัจจุบัน ทำให้ชุมชนห้วยทรายใต้ ต่างแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำและทรัพยากร จึงให้ความสำคัญและเลือกประกอบอาชีพที่สามารถดำรงอยู่ได้โดยไร้อุปสรรคน้อยที่สุด นั่นคืออาชีพเกษตรกรทางด้านงานปศุสัตว์ ในศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
อ่าแพะเนี่ย ส่วนใหญ่นะฮะในการปรับปรุงสายพันธุ์เนี่ยมันจะมีสองอย่าง นะครับมีสองอย่าง คือถ้าเราต้องการปริมาณน้ำนม ในนมแพะเนี่ยที่ที่ที่ใช้เนี่ยก็จะใช้แพะพันธุ์นมนะครับไม่ว่าจะเป็นซาแนเนยไม่ว่าลามิซ่า นะครับหรือเหลาซานนะพวกนี้จะเป็นแพะพันธุ์นมนะครับที่ให้ปริมาณน้ำนมนะครับต่อตัวเนี่ยประมาณสองลิตรนะครับต่อวัน นะครับพวกนี้ก็จะให้ผลิตน้ำนมนะฮะสู่ สู่ความต้องการของผู้บริโภคนะครับพอพอผู้บริโภคเนี่ย จะบริโภคนมเนี่ยมีอยู่สองอย่างก็คือโคนมนะครับน้ำนมของโค บางคนแพ้นมโคก็มากินนมแพะได้ นะครับมันจะได้ป้องกันปัญหาได้หลายๆอย่างนะฮะ
ตั้งท้องกี่เดือน
แพะเนี่ยจะตั้งท้องอยู่ประมาณห้าเดือนนะครับนะครับในการผสมพันธุ์ผสมพันธุ์แล้วเนี่ยก็จะตั้งท้องอยู่ประมาณห้าเดือนนะครับแล้วก็คลอดลูก นะครับแล้วก็เลี้ยงลูกอีกสามเดือนนะครับเพื่อ ก่อนที่จะหย่านม
จะเห็นได้ว่าชาวบ้านเขตห้วยทรายส่วนใหญ่ นิยมที่จะประกอบอาชีพทางด้านงานปศุสัตว์กันอย่างมาก เนื่องจากสภาวะทางอากาศแห้งแล้ง และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นจำนวนมากอีกด้วย
ค่ะ นมรีดก็รีดสองมื้อเช้ากับเย็น วัวตัวหนึ่งถ้าเป็นวัวสาวก็จะได้น้ำนม เฉลี่ยแล้วก็ตัวละประมาณยี่สิบโล ถ้าเป็น แม่วัวที่ว่าเงี้ยสมบูรณ์แบบว่าท้องท้องแบบหลายๆท้องมากขึ้นอะท้องที่สองที่วัวจะให้น้ำนมดี จะให้น้ำนมได้มากก็ประมาณท้องสองท้องสาม ท้องที่สองท้องที่สามอะนะแบบอายุมันมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย แล้วรีดได้ประมาณสัก พอมาเริ่มตั้งท้องใหม่ก็จะต้องพัก เลี้ยงโคนมมันดีกว่ารายได้มันก็ดีนะพูดถึงอะ ปลูกพืชถ้าเรื่องไม่มีน้ำอ่ะมันยิ่งไม่ไหวเลยและดินที่เนี่ยมันเป็นพื้นดินทรายที่ว่าเหมือนว่า มันไม่เหมาะกับการปลูกพืชเพราะแต่ก่อนเนี่ยเขาเคยมีคนแต่มันไม่ได้ผลไง มันก็เลยต้องพลิกแพลงมาเลี้ยงนี่แล้วอีกอย่างหนึ่ง พระเทพท่านมาให้เรื่องสหกรณ์ด้วยใช่ไหมมีเรื่องแบบนี้มาเขาก็แบบไอ้นี่เต็มที่อ่ะช่วยเราเรื่องวัวนมเรื่องอะไร
นอกจากโคนม โคขุน แพะนม แพะเนื้อ ชาวบ้านในเขตห้วยทราย ก็ยังนิยมเลี้ยงสัตว์ปีกจำพวก เป็ด ไก่ เพื่อบริโภคในครัวเรือน และยังสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนอีกด้วย นักข่าวพลเมืองกลุ่ม ซี เอ ซี เอ คอมอาร์ต มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี รายงาน
ข่าวชิ้นนี้เป็นผลงานการสื่อสารของเพื่อนๆมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีค่ะ ฝึกสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวในชุมชนกับนักข่าวพลเมืองนะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของชุมชนบ้านห้วยทรายใต้กันได้ต่อในช่วงนักข่าวพลเมืองวันพรุ่งนี้ค่ะ และสามารถแบ่งปันเรื่องราวและมุมมองใกล้ตัวมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ